เอาละครับ กลับมาคุยกันต่อเรื่องจางเซือน หลังจากที่เอ่อสร้างเรื่องในการประลองโอสถไปอย่างสุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะ จนได้เป็นโอสถกรระดับหนึ่งดาวเต็มตัวไปแล้ว
ทีนี้เป้าหมายต่อไปของเขาก็ชัดเจนมากก็คือ หอตำราโอสถขั้นสูง
อือหือ ที่นั่นแหละค่ะ มีความลับสำคัญรออยู่
ใช่ ทั้งเรื่องการปลุกพลังพิเศษให้ลูกศิษย์อย่างเจ้าหยา กับหลิวหยาง แล้วก็วิธีรักษาเอ่อวังอิงกับหลิวหยางด้วย
แต่ก็นั่นแหละ การเข้าไปหาข้อมูลน่ะ มันแค่ด่านแรกเองนะ
อ๋อ ยังไงครับ
ความท้าทายจริงๆน่ะ มันอยู่ที่สิ่งที่เขาไปเจอมากกว่าค่ะ แล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับของพวกนั้นน่ะ
โห ฟังดูมีเรื่องใหญ่รออยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละที่เราจะได้เห็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของจางเซียนเลย
โอเค พอได้สิทธิ์ปุ๊บนะ เขาก็ไม่รอช้าเลยครับ ตรงไปหอตำราขั้นสูงทันที แล้วก็ใช้เอ่อความสามารถพิเศษส่วนตัวนั่นแหละ
อ๋อ ที่แบบกวาดตามองปรื๊ดเดียวจำได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย แป๊บเดียวเหมือนอ่านหนังสือทั้งหอจำข้อมูลสำคัญได้หมด เร็วมาก
แล้วก็เจอจนได้ข้อมูลที่ต้องการ
เจออะไรบ้างครับ
ก็สำหรับเจ้าหยาที่มีกายาหยินบริสุทธิ์นะคะ ต้องใช้โอสถคลายหยิน ซึ่งเป็นโอสถระดับ สาม เลยนะ หายากมากด้วย
โห ระดับ สาม เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ส่วนหลิวหยางที่มีสายเลือดจักรพรรดิอันนี้ก็ต้องใช้โลหิตแลดศิลา ซึ่งก็อืมหายากไม่แพ้กัน
แล้วเรื่องการรักษาล่ะครับ
ก็เจอค่ะ หลิวหยางต้องใช้โอสถฟื้นฟูเส้นลมปราณ ส่วนวางอิงต้องใช้น้ำยาบำรุงกายา
โอ้โห ข้อมูลมาครบเลยนะ ทีนี้พอรู้แล้วทำไงต่อครับ ปรึกษาใครไหม
เขาก็รีบไปหาโอยังเฉิงเลยค่ะ หัวหน้าสมาคมโอสถนั่นแหละ ถามเรื่องการหาของพวกนี้
แล้วคำตอบเป็นไงบ้างครับ หาได้ง่ายๆไหม
โอสถฟื้นฟูเส้นลมปราณกับน้ำยาบำรุงกายาเนี่ย พอหาได้อยู่ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ไอสองอย่างแรกนะสิ โอสถคลายหยินกับโลหิตแลดศิลาเนี่ย มันหายากมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดที่ว่าต้องสั่งตรงจากสำนักงานใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ต้องรออย่างน้อยๆก็ สิบ วัน
โห แค่รอก็สิบวันแล้ว แล้วเรื่องสำคัญล่ะ ราคาเป็นไงครับ
ยินแหละค่ะ ไฮไลท์เลย โอสถฟื้นฟูกับน้ำยาบำรุงอ่ะสองอย่างรวมกันก็ เออประมาณ สี่แสนเหรียญทอง
สี่แสนก็เยอะนะ แต่ก็พอไหวแหละมั้ง
แต่ช้าก่อนค่ะ อันนั้นน่ะ แค่น้ำจิ้ม
ฮะ
เพราะว่าโอสถคลายหยินน่ะ ราคา ยี่สิบ ล้านเหรียญทอง
ฮะยี่ยี่สิบล้านจริงเหรอเนี่ย
ยังไม่พอค่ะ โลหิตแรดศิลาอีก สาม ล้าน
โอ้โห
รวมๆแล้วนะคะ ก็ ยี่สิบสาม ล้านกว่าเหรียญทอง
ยี่สิบสาม ล้าน จากตอนแรกที่คิดว่ามีเงินล้านกว่าๆนี่รวยแล้วนะ เจอเลขนี้เข้าไปนี่คือ
หน้าซีดเลยสิคะ
พูดไม่ออกเลยครับ ตอนนั้นคือคงแบบความคิดจะยอมแพ้มันแวบเข้ามาเลยนะ
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากจริง
แต่สุดท้ายแบบว่าด้วยความผูกพันกับลูกศิษย์ความรับผิดชอบอะนะ เขาก็กัดฟันเลย ตัดสินใจว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ต้องหาเงินก้อนนี้มาให้ได้
ๆ ภายใน สิบ วันด้วยนะ
ใช่เลย ภารกิจหินสุดๆ แล้วเขาจะหาเงินมหาศาลขนาดนี้ยังไงล่ะครับ
ตอนแรกเขาก็คิดนะว่าจะปรุงยาขายเองหรือเปล่า แต่พอลองคำนวณดูแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันแน่ ๆ ค่ะ ต่อให้ปรุงทั้งวันทั้งคืนเลยนะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเดือนเลยกว่าจะได้เงินขนาดนั้น
อืม จริงด้วย แล้วไงต่อครับ คิดแผนอื่นออกไหม
จุดนี้ล่ะค่ะที่เขาเอ่อนึกถึงคำพูดของโอยังเฉินขึ้นมา ที่เคยบอกว่าอาชีพที่ทำเงินได้เร็วสุดเยอะสุดในโลกนี้คือ
คือ
ปรมาจารย์ไงคะ สุดยอดครูผู้ชี้แนะที่คนนับถือมากๆ
อ๋อ ปรมาจารย์นี่เอง แล้ว
ก็เลยปิ๊งไอเดียสุดขั้วขึ้นมาเลย คือไหนๆก็ต้องหาเงินด่วนแล้ว ก็สวมรอยเป็นปรมาจารย์ซะเลยสิ
เฮ้ย เอาจริงดิ ปลอมตัวเป็นปรมาจารย์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อหาเงินก้อนใหญ่นี้ให้ทันใน สิบ วัน
โห แผนเสี่ยงมาก แต่ก็น่าสนใจ พอคิดได้แล้วทำไงต่อครับ
ก็ลงมือเลยค่ะ เริ่มจากแปลงโฉมก่อนเลย ไปซื้อยาซื้อน้ำยาวิเศษมา
เปลี่ยนหน้าตาตัวเอง
ใช่ค่ะ จากเด็กหนุ่มหน้าใส ๆ กลายเป็นเอ่อชายวัยกลางคนหน้าตาดูธรรมดานะ แต่แบบดูภูมิฐานมีความน่าเกรงขามแฝงอยู่
โอ้โห ทุ่มทุนสร้างมาก
ยังค่ะ ยังไม่หมด ทุ่มเงินอีก สองหมื่น เหรียญทอง ซื้อชุดหรูๆแพงๆ มาใส่เลย
อ๋อ หาที่อยู่ใหม่
ใช่ค่ะ เขาก็เดินทางกลับไปที่เมืองการค้าเทียนอู้อีกครั้ง ตรงไปที่สำนักงานนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เลย
แล้วก็
ประกาศอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าต้องการเช่าคฤหาสน์แบบที่หรูที่สุด ทำเลดีที่สุด แล้วต้องพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ
โอ้โห เรียกน้องเยอะขนาดนี้นายหน้าว่าไงครับ
มีประโยคเด็ดปิดท้ายด้วยนะคะว่าราคาไม่ใช่ปัญหา
โอ้โห สร้างความตื่นเต้นให้นายหน้าแน่
ตาลุกวาวเลยค่ะ รีบพาไปดูคฤหาสน์หลังงามเลย ใหญ่โตโออามากตรงตามที่ต้องการเป๊ะเป๊ะ
ๆ บรรยากาศดีตกแต่งพร้อม
ใช่ค่ะ จางเซวียนก็ดูแบบ อืม พอใจมากนะ แต่พอถามถึงค่าเช่าเท่านั้นแหละ
เท่าไหร่ครับ
นายหน้าบอกเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญทอง
แสนห้าก็ดูแพงนะ แต่เทียบกับที่บอกว่าราคาไม่ใช่ปัญหา
แต่ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่จางเซวียนเริ่มรู้สึกแปลกๆละ
เอ๊ะยังไงครับ
คือด้วยสัญชาตญาณความช่างสังเกตของเขาอะนะ ถึงจะปลอมตัวอยู่แต่เขาก็แอบประเมินพลังฝีมือของนายหน้าคนนั้นทันทีเลย
แล้วพบว่า
พบว่าเป็นแค่นักสู้ระดับสามขั้นสูงสุดเอง ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับค่าเช่าครับ
เขาก็เลยเผชิญหน้ากับนายหน้าตรงๆเลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่า คุณโกงราคาผมหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ กล้าพูดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ชี้เลยว่าค่าเช่าที่บอกมาแสนห้าเนี่ย มันสูงเกินจริงไปตั้งสามเท่า ราคาจริง ๆ มันควรจะแค่ราวๆห้าหมื่นเหรียญทองเท่านั้นแหละ
โห สุดยอด ขนาดปลอมตัวอยู่ยังจับไตได้ แสดงว่าไหวพริบยังเฉียบคมเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่เลยค่ะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ
เป็นการเริ่มต้นแผนการที่แบบทั้งเสี่ยง ทั้งซับซ้อนมากเลยนะครับเนี่ย กับการต้องสวมรอยเป็นปรมาจารย์เพื่อหาเงินมหาศาลในเวลาแค่ สิบ วัน
จริงค่ะ การกระทำของจางเซเวียนครั้งเนี้ย มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเอ่อบางทีการจะไปให้ถึงเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องใช้วิธีการที่มันดูเหมือนเป็นการแสดง หรือบางทีก็อาจจะดูเหมือนหลอกลวงไปเลยก็ได้
อืม ก็จริงนะ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการทำเพื่อเป้าหมายที่สำคัญจริง ๆ กับการหลอกลวงเพื่อตัวเองน่ะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปว่า แผนของเขาจะเป็นยังไงต่อนะคะ